สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับผม มาพบพ้อกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องรถช็อปมาครับ รถอาหารมา อายะเอาจักรยานไปเปิดแม่ ครับผม กำลังจะไปซื้อ ของครับผมซื้อ กับข้าวกับน้ำเครื่องปรุงครับมื้อนี้ ครับผม รถยังชีพเรามาแล้วรถอาหารนะครับรถกับข้าวครับผม โอ้ มาค่ำพอดี ครับบรรยากาศครับผม อยู่ฟาร์มไก่คือเก่าครับ แล้วเบิ่งทีมงานครับมื้อนี้ว่าจะได้เอาอย่างลงเนี่ยครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งด่วนแล้วเนาะ ไปเอาจักรยานไปเปิด
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี ต้องเอาจักรยาน ไปเปิดประตูนะครับ มันจังสิเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า มีระบบ ต้องเอาจักรยานไปเปิด ไม้กันอย่างที่เปิดขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เบิ่งยาวๆเลยครับมื้อนี้ ครับ หนาวครับบรรยากาศ อยากหนาวเนี่ยครับผม คือสิเป็นหวัดดิผมอะ <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ วันศุกร์ครับผมที่12ไป13แม่มื้อนี้ ศุกร์ที่13ครับ เนาะ13 พฤษภาคม 2565นะครับมื้อนี้ กำลังให้เอาจักรยานไปเปิดอยู่ สำหรับรถช็อปนี่ทีมงานพวกผมก็จะลงอยู่2คันนะครับ คันนี้เป็นคัน ที่เคยลง อยู่แล้ว แล้วก็จะมีคัน อีกคันนึงจะมาประมาณสัก วันที่18ครับ วันนี้วันที่13เรียกกันได้คุ้งนะ ฮะ โอ้สูบ บุหรี่ทวนๆใช่ป่ะผู้สาวอะ
มันโทรมาโยนบ่ บอกกันบ่ล่ะว่าเข้าให้โยนเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ บนเบสเซอร์ พี่น้องมาคือเราเบิ่งบัดนี้ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้
มาอีกแล้วครับ
או-הו, זה שהיה לו.
เคยรับบ่มา
เจ้า מזל שנשבר כאן, לא בפנים.
เบคอน
แตกหัวปีเนี่ย
ครับเร็วโพด
บาทของกลางเข้าปะ
אני אביא קרטון.
300
ไปบอกแม่เจ้าน่ะ
โอ้ยผมว่า
นี่ทีมงานเจ้าไหนไปบอกแม่
เผาเคลียร์เผาไปดิ
เออ
เอาไปกินก่อนเลย
ไม่ยังกันนี่โอ้โลตบโลตบ
กินยังเนาะเอาดิ
เขาโค้งแหงโพด
זוזי שנייה, אני אקח. זוזי שנייה. אני אקח, הבאתי.
ฮัลโหล รถช็อปมาเด้อ
เออโทรเลยเขาคอยไปเอาโทรศัพท์มา
รถช็อป พายุลบล่ะ
มาล้างมาล้าง
มาลัง โอเค อันนี้เอาไป
เดี๋ยว เพิ่นเข้าโค้งแหงโพดพี่น้อง ไอ้ <laughs> ขนมแตก
אחד מהם בחוב של 5 חודשים.
เอากุ้มกุ้มกุ้ม
โอ้จ่ายก่อนหมู่จ่ายก่อนหมู่เลยตัวนี้โอ้
เฮ้ย ทิ้งเลยเด้นี่แล้วไปเลยเด้
בוא, בעל הבית. בוא, ככה. זה. כך. כן, כן, יופי, יופי. כן, כן, כן. יופי, יופי.
ซื้อของไงเดี๋ยวพาพี่น้องเลือกก่อน เลือกของก่อน
בפנים, תזרוק. Thank you.
อ๋อคือเปลี่ยนเท่านี้ มีอะไรบ้างโอ้ พอกับหน้าคือเปลี่ยนแท้มือนี่
ของกลางเข้าเลย
นี่อย่างไรพี่น้อง <coughs> โอ้ มันจะเป็นหวัดเลยครับ รสดี ปลาร้าอะไรดิยี่ห้ออะไรเนี่ย ปลาร้าน้องพร น้องพรอันนี้ล่ะ อันนี้อะไร
จังไงวะ
น้องพร
ครับผม
นี่บอลน้ำส้มบ่นี่
แม่น
ออสโลนี่
แม่น
น้ำส้มสายชู
บ่ครับ โอเค
เดี๋ยวเจ้าขอโทษไปตัวคอยไปเอาโทรศัพท์มาไหม
โตแล้วมาครับ It's coming, coming.
บ่รู้เหมือนกัน
เอาถามเอามาเลือกก่อนเฮา
เลือกก่อน
เลือก
ของกลาง
จับมา
תביא נייר.
เบรกสี่
ไอ้ปลาร้าเดโอนี่เห็นปะ เอาเลยฟรี
ปลาเด็กจาน
เออเอา
It's king, not แดง
ปลาเด็ก แล้วปลา แล้วปลา
อะไรนี่ก็
ปลาสอง
มาเว้ย
เจนเจนเจน เอาเงินมาอยู่หมดเลย
זה אני אקח, זה לפני שנה פה.
זה לפני שנה, לא יודע מה בא לשלם לך.
มาแล้ว
นี่ใช่ล่ะ
เก้าร้อย
เขาไฟ
50
เขาไฟ900 เจ้าบ่
ฮะ
950
ถูกกินเด้
เอาเลย
מה נהם בעל הבית? מה נהם?
เอาดิ
אה?
ก็ร้อยเท่าไหร่ก่อน
เจนเจน
אה?
เจน จ่ายเงินด้วยพี่น้อง
หาเงินก่อน
น้ำตาล
קח את זה.
นี่น้ำตาลแบบนี้นะ
ג'ן?
ตัวนี้ป่ะ
ג'ן?
เออแมนแมนแมน
כאן גם?
ของกลาง
ביחד הכל?
โอเค
זה?
โอเค
אתם מישהו?
מה?
355, 630, 20. ג'ן, הכל כן? 1,000 שקל.
เอเล็บ
כן?
โอ้ย
זהו. בסדר?
ฟินิช
זה פיני.
โอเค
น้ำตาล
שלום ביי ביי.
โจ
1,100พี่น้องเฮ้อ
เกลือ
ไปเรียบร้อยแล้ว
ג'ו.
เอ้ย
510.
เอาอย่างไรกุ้ง
น้ำตาลไหม
จัดไปน้ำตาล
אהו.
ไอ้เจ้าใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวผมหาเรียกกันครับ ถ้าเบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมดเท่าไหร่เมื่อกี้จ่ายไป 1,000 เช็คเกือบ
น้ำตาลพริก
10,000 ไทยเฮา
รสดี
แล้วดีเอาจากอัน
บอสเอาเลยเด้รสดีจะเอาเลย
เอาแล้ว
น้ำจิ้มไก่
เอาเบียร์มีเท่านี้บ่
เออมีทำนั่นละ
อยู่ทางไหนอยู่ น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่ จิ้มไก่ได้ไหม
มาเบิ่ง
มันมีแต่ไอ้ น้ำจิ้มสุกี้ไหม
ถ้าเบิ่ง น้ำจิ้มไอ้ไก่พวกน้ำจิ้มไอ้
จิ้มไก่ จิ้มไก่บ่มีได้ดิ
น้ำจิ้มไอ้ข้าวมันกไก่มันจะอยู่ขั้นผุนเนี่ย
โอ้ นี่อยู่ข้างล่างโอ้ยพอดีเลยดิเนาะ ตัวนี้จะเป็นใน ตัวน้อยเนาะนี่เนาะนมนี่เนาะ
ครับ โอเคเดี๋ยวผมเรียกของครับมาดิ ทีมงานมาหน่อยครับผมโอเคครับ เซฟเก่งซะหน่อยฮะเอาอย่างรถได้ไอ้
บวกเนี่ยมันบอกเนี่ย
โอ้
เครื่องครัวครับ
เศษเจ้านะ
เต็ม
ที่นี่ขนมล่ะเน้น
ขนมบ่ขนมอย่างเดียว
ขนมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ห้างพึ่งตัวนี้โอ้ห้างพึ่งห้างพึ่งพี่น้อง ห้างพึ่งห้างพึ่ง
ทำอย่างนั่ง
ซื้อซื้อโจซื้อซื้อเร็ว เอาซื้อเฝ้า
ไอ้เพื่อนเอาเบียร์ป่ะ
จ่ายไปแล้ว จ่าย
เอาไปเลยเด้เขาเอาไปซีเหรอ
ว่า
600
เดี๋ยวเอาเบียร์
แม่นเงินเจ้าอยู่บ่
ให้ตัว birthday เนาะ
โอ้ย
ยังบ่เป็นแต่ได้บ่เบียร์นี่
เหลืออยู่สองเลยนะ
ฮะ
นะเบียร์ตีมัน
สอง
โอ
เลยอยู่นะ
้ยังหลายอยู่โอ้ย
เอาบักทั่วหาบักทั่วโจ
นี่เบียร์ก็นอนบ่หลับอ่ะ
ทั่วจักถุง โจ
ว่าหยัง
บักทั่วน่ะไหมบักทั่วขัวไหม
เป็น
เอาบ่
ใส่ถุงนะ
เอาก็ได้บ่เอาก็ได้เดี๋ยว
มาเลยมาคนลงอยู่ข้างล่างดีกว่าปะ
หาบางกันกันบ่เห็น
ไม่เอาอย่างวะ
กันเห็นก็เอาบ่เห็นก็แล้วไป
ผู้ฟังเนี่ยบัตรวะกามาเกเซฟเท่าไหร่นี่
เป็น
100บ่
ยัง
1,000
คือมา
โอเคครับ ได้หลายอย่างแล้ววันนี้ผมจะไปเช็คก่อนเช็คของก่อนว่าสิหมดเท่าไหร่เนาะแล้วผมเดี๋ยวจะไป
เห็นป่ามีบ่เห็นป่า
ปิดคลิปตอนเข้าบ้านมานะครับวันนี้โอเคครับ ทาแป้งหน้าขาวเลยผม ครับผมจัดของเรียบร้อยแล้ว หมดบุหลายพี่น้องหมด495 บาทครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถช็อปอีกคันหนึ่งมาอยู่ครับอันนี้กองกลางครับกองกลาง ส่วนตัว535โอ้แป้งแพงอีดีพี่น้อง ให้เบิ่งแป้งมา นี่ครับแป้ง35เช็คนี่350 บาท บ้านเฮา <laughs> ผมว่าปองละ10 กว่าบาทประมาณตัวนี้ ครับผม แล้วก็ในตู้ของจัดใส่ในตู้นะครับ อาจจะมืดเนี่ย นี่ครับโอ้มืดบ่เห็นเนาะ จัดใส่ในตู้แล้ว เครื่องครัว โอเคครับ คลิปนี้กะบ่มีอย่างไรครับพาไปเบิ่งรถช็อป เมื่อมืดโพดมือนี่ครับผมก็เลย อยากค่ำเนี่ยครับผม เดี๋ยว มื้อหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ทางใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวสกลนำด้วยครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ